ตอนที่ 369 สวัสดิการของเจียงเสี่ยวไป๋ รองนายกเทศมนตรีจางเดาได้แต่แรกแล้วว่าเจียงเสี่ยวไป๋จะไม่ยอมรับจึงพูดต่ออีกว่าถ้าคุณไม่ได้แย่งคนของเขาไปทำไมพนักงานในโรงงานเครื่องดื่มเถื่อมทิ้งท่ามทาสกันไปทำงานที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองกันหมดล่ะ เจียงเสี่ยวไปมีสีหน้าเคร่งขรึมเขาพูดอย่างจริงจังว่าท่านรองนายกคุณก็รู้ว่าผมชอบทำโฆษณาโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองกำลังต้องการพนักงานดังนั้นผมจึงลงโฆษณาในสำนักข่าวรายวันชิงโจวไป 2-3 วันผมเดาว่าพนักงานในโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าคงเห็นโฆษณาของผมพวกเขาเห็นว่าผมให้เงินเดือนสูงกว่าจึงลาออก ถ้าไม่เชื่อผมคุณก็ลองดูหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ปลายเดือน 8 มาสิแล้วคุณจะเห็นโฆษณาทั้งหมด รองนายกเทศมนตรีจางและติงจวินเจียต่างก็ตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะแก้ตัวเช่นนั้นแน่นอนว่าพวกเขาเคยเห็นโฆษณารับสมัครโครงทานของโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองในหนังสือพิมพ์ของสำนักข่าวรายวันชิงโจวมาแล้ว จึงไม่ต้องไปหาอ่านอีกรองนายกเทศมนตรีจางกล่าวว่าแม้ว่าคุณจะโฆษณาแต่ทำไมพนักงานจากโรงงานอื่นไม่ไปที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองล่ะแล้วทำไมถึงมีแต่พนักงานจากโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าไปสมัคร เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวและถอนหายใจผมเดาว่าคงมี2เหตุผล เหตุผลแรกพนักงานในโรงงานผลิตเครื่องดื่มเถิงต้าชอบอ่านหนังสือพิมพ์และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพนักงานในโรงงานอื่นค่อนข้างพอใจกับสภาพแวดล้อมการทำงานและรายได้ในปัจจุบันของพวกเขามีเพียงพนักงานในโรงงานผลิตเครื่องดื่มเถิงต้าเท่านั้นที่น่าจะไม่พอใจกับงานในโรงงานของตนและรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีอนาคต ท่านรองนายกคุณดูสิว่าพนักงานที่เถิงต้านั้นดีแค่ไหนพวกเขาทั้งชอบอ่านหนังสือและมีเป้าหมายในชีวิตของตนเองพนักงานแบบนี้แหละที่เป็นแรงงานที่ดีมีความคิดก้าวหน้า หากพวกเขายังคงอยู่ในโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าต่อไปพวกเขาก็เหมือนกับไข่มุกที่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นแต่เมื่อพวกเขาหลุดพ้นออกไปทำงานที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองนั่นเป็นสัญญาณของการละทิ้งด้านมืดไปสู่ด้านสว่างแล้วครับ เจียงเสี่ยวไปพูดต่อเกี่ยวกับหลักเหตุผลหลายประการ ซึ่งทำให้ติงจวินเจียตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนแย่งคนของโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้ามาแต่คำพูดของเขาราวกับกำลังด้อยค่าโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าราวกับว่าความผิดทั้งหมดอยู่ที่โรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าเสียอย่างไรอย่างนั้น พี่เจียงช่างหน้าหนาจริง ดูถ้าว่าคงต้องถามว่าเขามีความแค้นอะไรกับโรงงานผลิตเครื่องดื่มเถิงต้าหรือเปล่า ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าต้องมีความแค้นอยู่แล้ว เพราะเจ้าซื่อเจ๋อเป็นลูกชายของเจ้าเมิ่งฮู่ เจียงเสี่ยวไปเป็นคนช่างจดจำความแค้นเชียวนะ แน่นอนว่ามีบางสิ่งในโลกนี้ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งแม้ว่าจะไม่มีความเกลียดชังก็ตาม เช่นเรื่องผลประโยชน์ เจียงเสี่ยวไปสนใจบุกตลาดเครื่องดื่มมานานแล้วต่อให้เขาจะไม่มีความขัดแย้งกับเจ้าซื่อเจ๋อเขาก็ยังคงมีความคิดโจมตีโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าอยู่ดี เข้ากับภาษิตที่ว่าราษฎรเดิมไม่มีความผิดแต่เพราะมีหยกกับตัวจึงมีความผิด หรืออาจกล่าวได้ว่าชะตากรรมของเจ้าเมิ่งฮู่ได้ถูกกำหนดมานานแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของเจียงเสี่ยวไปรองนายกเทศมนตรีจางก็แสดงสีหน้าสิ้นหวังเพราะเขาเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้ไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า พนักงานไม่อยากทำงานที่โรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าอีกต่อไปแล้วเขาจะทำอย่างไรได้ นอกจากนี้มันเป็นเรื่องของความสมัครใจแล้วทำไมถึงต้องบังคับให้พนักงานพวกนั้นกลับไปทำงานในสถานที่ที่พวกเขาไม่อยากอยู่ด้วยล่ะ เขาแค่อยากรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปเสนอสวัสดิการอะไรบ้างถึงทำให้พนักงานเหล่านั้นยอมไม่รับค่าจ้างอีกต่อไปและเต็มใจที่จะเปลี่ยนงาน เขาโบกมือปัดแล้วพูดว่าเอาล่ะถึงคุณไม่ได้แย่งพนักงานเหล่านั้นมาแต่ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะว่าคุณเสนอสวัสดิการอะไรให้กับพนักงานเหล่านั้น นั่นคือสิ่งที่เขาใส่ใจ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและบอกสวัสดิการที่เขาเสนอโดยไม่ปิดบังอะไร